สวัสดีพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ผ่านช่องทาง YouTube หนึ่งเจริญซาวด์ด้วยครับ วันนี้มีส่วนของ Power Amp นะครับ Bosstec นะครับ Bipolar สองพันสี่ร้อย อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ตัวนี้เป็น Ambit นะครับ จากค่าย Bosstec หรือว่า Tech นะครับ ครับ สิบแปด ข้างละสองนะครับ ถึงสามดอกนะครับ อ่า สองดอกแล้วกันนะครับ อิ่มๆนะครับ พวกของหล่ออะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น รุ่นนะครับ หนึ่งฟิลนะครับ สายก็จะสภาพนี้เลยนะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ ใช้งานปกตินะครับ เป็นรุ่น หนึ่งฟิลนะครับ ก็ทำสัญลักษณ์นะครับ ตัว L และ ในส่วนของตัว R นะครับ แล้วก็ สภาพนี้ราคานะครับ หนึ่งหมื่น สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งไปเลยนะครับ ในส่วนของตัวต่อไปนะครับ เป็นแอม นะครับ ในส่วนของค่ายวิทยาซาวนะครับ รุ่น ดับเบิลยู อี ขีดสามพันหก นะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆ สี่บอร์ดไดนะครับ หม้อแปลงนะครับ สี่คอลูกใหญ่ๆนะครับ คาปาแปดลูกนะครับ สี่บอร์ดไดนะครับ แรงๆนะครับ ค่ายนี้ไม่ต้องบอกนะครับ เป็นอาจารย์ของเอกซาวอีกทีนะครับ ตัวนี้ ท่านนี้สุดยอดครับ ในส่วนของ เอ่อ ตัวนี้ก็ สิบแปด ข้างละสองเล่นได้เลยนะครับ ที อาร์ ก็ข้างละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณ แปด คู่นะครับ สภาพนี้นะครับ ราคานะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สายอาจจะพันเทปไปนิดนึงนะครับ มีช่องต่อ สัญญาณ Input เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ และ Jack Phone นะครับ ช่องต่อสายลำโพงเป็น Speakon นะครับ เป็นหม้อแปลงที่มีกำลังไฟสูงนะครับ สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า โวลต์นะครับ แปลงเข้าวงจรก็เป็นร้อยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็น เอ็น พี อี นะครับ Power เอ็น พี อี C นะครับ ในรุ่น C สองพันสอง นะครับ C สองพันสอง สิบแปด นิ้วข้างละสองเล่นได้นะครับ สภาพตัวเครื่องนะครับ ก็มี สนิมบ้างเล็กน้อยตามสภาพมือสองนะครับ เจ็ดพัน เก้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ราคารับเองนะครับ จะส่งก็อยู่ประมาณ แปดพันสามร้อย ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยขั้วดำแดงนะครับ สเปคคอนนะครับ ในส่วนของช่องต่อสายลำโพงนะครับ ต่อไปนะครับ มาเจอในส่วนของ power นะครับ แบรนด์ดีแบรนด์ดังของทางอำเภอเมืองชัยภูมินะครับ เป็น power เอกซาวด์ นะครับ ในรุ่น เอ บี หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัวเครื่องอยู่ที่ประมาณ สอง ยู นะครับ นิดๆนะครับ ตัวนี้ขับ สิบแปด นิ้วข้างละสองนะครับ อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ คือผมได้ทดลองแล้วนะครับ เสียงดีๆมากๆนะครับ ลูกเบสที่ลึกนะครับ และ การันตีได้โดยทางบริษัทนะครับ คุณภาพดีนะครับ ตัวนี้ แปดพัน บาทนะครับผม แปดพัน บาท ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของ มิกเซอร์นะครับ เคปล่านะครับ ซี เอ็กซ์ แปดสิบ ตัวนี้เป็นมิกเซอร์สภาพสวยๆ ประมาณนี้เลยนะครับ มี สามพันห้าร้อย บาท บลูทูธ ยู เอส บี นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ เอ่อ กล่องใส่ จอมอนิเตอร์หน้าเวทีนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องไม้นะครับ ในส่วนของ ฝานะครับ มีครบนะครับ มีนะครับในส่วนของอลูมิเนียมนะครับ ด้านนอกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของจอนะครับ จอ และนะครับ สายลิงก์นะครับ สายลิงก์เข้าคอมนะครับ อยู่ด้านใน สภาพจอก็น่าจะ ไม่ใหญ่พอประมาณนะครับ นี่ครับคือสาย พวก วี จี เอ สาย วี จี เอ นะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม ในส่วนของดอก สิบแปด นิ้วนะครับ มีรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของดอกโอบอ้อมที่ แปดร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ไว้สี่นะครับ ดอกเดิมๆนะครับ ดอกยังไม่เคยซ่อมนะครับ สภาพหน้าดอกนะครับ ในส่วนของหน้าดอกประมาณนี้นะครับ ดอกละเก้าร้อยบาทนะครับผมดอกละเก้าร้อยบาท มีสองดอก ในส่วนของดอกสิบแปดอีกหนึ่งรุ่นนะครับไอบ้านะครับ เป็นดอกไอบ้าโครงหล่อนะครับ ตัวนี้ก็ไว้สี่นิ้วนะครับตัวนี้ เป็นดอกที่โหลดที่หกโอห์มนะครับ ดอกหกโอห์มนะครับไว้เดิมๆนะครับยังไม่เคยซ่อม ตัวนี้เป็นสภาพหน้าดอกนะครับหน้าดอกเดิมๆสวยๆดอกละ สองพัน ห้าร้อย บาทนะครับคลิปนี้นะครับลดราคาไปอีก นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตัวต่อไปนะครับกลุ่มนี้เป็นดอก สิบสอง นิ้วเป็น Challenger นะครับที่ แปดร้อย วัตต์ไว้สี่นะครับไว้สี่นิ้วนะครับ Spider สองชั้นนะครับดอกเดิมๆเหมือนกันนะครับ ดอกเดิมๆสวยๆนะครับ ดอกละ สองพันสองร้อย นะครับ ไปในส่วนของดอกโอบอ้อมนะครับ โครงปั๊มนะครับ สิบสอง นิ้วรุ่นนะครับ รุ่นนะครับ ที่สี่ร้อยวัตต์นะครับ หน้าดอกประมาณนี้นะครับ มี สี่ดอกนะครับดอกละสามร้อยห้าสิบนะครับ และในส่วนของดอกสิบนิ้วนะครับดอกสิบนิ้วโครงปั๊มมีสองดอกนะครับ ไม่รู้รุ่นอะไรนะครับตัวนี้ท่านไหนสนใจนะครับดอกละสองร้อยบาทนะครับ ในส่วนของไมค์ลอยนะครับ เป็นเรียรุ่นนะครับเสียบใช้หัวเสียบเอานะครับมีหนึ่งลูกนะครับตัวนี้ นะครับเป็นนะครับไวเลสไมโครโฟนประมาณนี้นะครับ เอ็ม ซี ศูนย์ ห้า นะครับห้าร้อยบาทนะครับมีหนึ่งลูกนะครับพร้อมกล่องสวยๆ นะครับประมาณนี้เลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นในส่วนของ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ ซี พี ยู จะเป็นรุ่นนะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้านะครับผม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นในรุ่นของ ชิปเป็น Intel นะครับ Intel Pentium นะครับตัวนี้สองจิก นะครับแล้วก็มี คีย์บอร์ดนะครับ Dell ส่วนของ จอเป็น เอช พี นะครับ ราคา สองพัน บาทนะครับครบชุดนะครับ หรือจะเอาเป็นจอ ในส่วนของ Acer ก็มีนะครับ Acer ก็มีนะครับขนาดจอก็พอดีไม่ได้วัดไว้นะครับท่านไหนสนใจนะครับเดี๋ยววัดให้นะครับ ตัวต่อไปนะครับในส่วนของไฟพานะครับเป็นไฟพาสภาพสวยๆนะครับ สภาพสวยๆนะครับตัวนี้ เป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับ หกร้อยนะครับผมหกร้อย เก้าสิบพร้อมจัดส่งไปเลยแล้วกันนะครับ ง่ายๆนะครับผมดวงละนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของบอร์ดควบคุมไฟพานะครับ นะครับ ดี เอ็ม เอ็กซ์ ห้าหนึ่งสอง นะครับ ตัวนี้ไม่มีสายไฟนะครับท่านไหนสนใจนะครับ ห้าร้อยบาทพอนะครับรับเองหรือจะเอาเป็นชุดก็ได้นะครับ หรือจะเป็นชุดยกเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวดูราคาให้พิเศษนะครับ สำหรับ คอร์สนะครับสามทางนะครับ My เอ็น พี อี นะครับสภาพสวยๆนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับราคานะครับ เก้าร้อย แปดสิบนะครับรวมส่งให้เลยนะครับผม ในส่วนของตู้ PS สิบสอง นิ้วนะครับ PS สิบสอง นิ้วนะครับ ด้านหลังนะครับไม่มีสเปคคอนให้นะครับก็เจาะ รูมาไว้แบบนี้นะครับผมเป็นไม้อัดแท้นะครับใบละนะครับ คลิปนี้ลดพิเศษนะครับรับเองใบละห้าร้อยก็พอนะครับผม ใบละห้าร้อยก็พอนะครับ มีสองใบนะครับ ในส่วนของแหลกนะครับใส่เครื่องปรุงตัวนี้แหลกขนาด หก ยู นะครับลึก สิบหก นิ้วครึ่ง มีหูจับนะครับ มีหูจับนะครับ ห้าร้อยนะครับผม ขอห้าร้อยนะครับ ในส่วนของตู้นะครับสิบสองนิ้ว ค่ายเอกซาวนะครับ ตัวนี้เป็น มอนิเตอร์นะครับมีมีหูจับ ยกนะครับมีหูจับยกทั้งคู่นะครับ ด้านหลัง Speakon นะครับสองตัวนะครับเพจ Speakon ของเอกเลยนะครับแบรนด์เอกแล้วก็ในส่วนของ ตัวนี้นะครับมี เบ้าเสียบนะครับ มีเบ้าเสียบ ขาตั้งได้นะครับ สภาพก็ตามสภาพมือสองนะครับ ใบละ สองพันสองร้อย นะครับ พร้อมดอกอิมิแดนนะครับ แล้วก็แหลมตองแปดนะครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของแหลกนะครับ เอกซาวนะครับ หูจับยกนะครับ ขนาด สิบ ยู นะครับ ลึก ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ เอาไว้ใส่ power ได้เลยนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ก็ใส่มาเป็นเครื่องปรุงนะครับผม จะยาวนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ อขอนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ สภาพประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผม ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ